Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ www.myhora.com นะคะเข้าไปได้เลยค่ะ สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็เป็น EP ที่36แล้วนะคะเป็นสัปดาห์ที่พิมพ์ยังคงนั่งอัดอยู่ที่บ้านเอาจริงๆเริ่มชินแล้วล่ะว่าเราจะต้องนั่งอัดสตาร์ราศีที่บ้านมันเป็นอีกบรรยากาศนึงจริงๆนะที่มันจะมีความมันไม่ใช่ห้องทำงานนะมันก็ชิลขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ว่าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวพิมพ์จะกลับไปอัดที่ Salmon Podcast แล้วก็บรรยากาศเก่าๆก็จะกลับมาจริงๆคิดถึงทุกคนมากเลยอ่ะเพราะว่าไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่แล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นดวงของวันที่ 21 ถึง 27 มิถุนายนก็จะมีดาวย้ายทั้งหมด1ดวงนะคะก็คือดาวศุกร์ค่ะเมื่อวันก่อนดาวศุกร์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนกันไปแล้วทำให้หลายๆราศีมีสภาพคล่องทางการเงินมากขึ้นจริงๆแล้วพิมมองว่าไม่ใช่แค่บางราศีนะที่ได้ผลดีจากดาวศุกร์ย้ายอ่ะเรามองว่าทุกราศีถึงแม้ว่าผลมันจะไม่ได้ส่งผลดีขนาดนั้นอ่ะแต่การที่ดาวศุกร์มันย้ายออกมาที่ราศีมิถุนแทนที่มันจะไปกระจุกอยู่ร่วมกับดาวอื่นๆในอีกหลายดวงในราศีพฤษภอ่ะมันส่งผลในแง่ของการเฮ้ยมันชัดเจนสักทีนึงถ้าได้ก็ได้แบบชัดเจนถ้าไม่ได้ก็มันชัดเจนว่าไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะความอึดอัดมันก็จะลดลงแต่คราวนี้ดาวศุกร์เขาย้ายไปอยู่ในราศีกรกฎปกติแล้วในทางโหราศาสตร์ไทยอ่ะราศีกรกฎเป็นราศีที่เมื่อดาวศุกร์ไปอยู่แล้วเขาจะได้เหมือนเป็นตำแหน่งพิเศษเป็นตำแหน่งที่เราเรียกว่าราชาโชคนะคะสำหรับราชาโชคเนี่ยในหนังสือเขาจะบอกว่าเป็นที่นิยมชมชอบมันจะมี2ตำแหน่งด้วยกันที่เป็นโชคแบบนี้ค่ะก็คือราชาโชคกับเทวีโชคในหนังสือเขาไม่ได้แบ่งหมวดนะว่าเป็นที่นิยมชมชอบสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายแต่เท่าที่พิมพ์สังเกตเพื่อนๆพิมพ์คนที่มีราชาโชคจะเป็นคนที่ถูกนิยมในคนหมู่มากเลยโดยเฉพาะผู้ชายยิ่งผู้หญิงมีราชาโชคในดวงเกิดเนี่ยก็จะเป็นสวย popular เป็นคนที่ใครเห็นโดยเฉพาะผู้ชายแล้วก็ชอบในขณะที่ถ้าพิมพ์มีเพื่อนเป็นผู้ชายนะพิมพ์เห็นเขามีดาวเทวีโชคเนี่ยพอไปสืบหรือว่าไปใกล้ชิดลึกๆเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยเขามีแม่ยกตลอดเลยอ่ะเขาเป็นแบบนี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ดาวราชาโชคอ่ะก็คือดาวศุกร์ราชาโชคแล้วมันไปเจอดาวอังคารที่เขารักกันด้วยนะดาวศุกร์ในตำแหน่งราศีกรกฎจะทำให้เรามีคนเข้ามาสนิทสนมมากขึ้นหรือว่ามีสังคมใหม่ๆแต่ว่าถ้ามองไปที่ฝั่งตรงข้ามของดาวศุกร์กับดาวอังคารที่เขาอยู่กันตอนนี้นะมันจะมีดาวเสาร์อยู่ด้วยค่ะ ปกติดาวเสาร์เขาเจอคนที่ผูกใจยากมากเลยอ่ะคือเหมือนว่าชีวิตเขาเนี่ยคบกันอยู่คนเดียวกับราหูนะคะที่เป็นดวงที่คบกันแล้วเจอกันแล้วมันดีแต่ว่าเมื่อดาวอื่นๆไปเจอมันจะส่งผลในแง่ร้ายมากกว่าอย่างดาวศุกร์เจอดาวเสาร์บางครั้งมันก็จะแปลว่าความรักมันถูกจำกัดกรอบเอาไว้ทรมานอกหักก็ได้นะเสียใจก็ได้หรือว่าไปเจอกับความรักไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะเช่นไปเจอกับคนที่ชอบกันกับเรามากแต่ว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้ได้ดาวเสาร์อ่ะเขาก็ไม่ได้เจอกับดาวศุกร์อย่างเดียวในช่วงนี้เขาก็เจอกับดาวอังคารด้วยซึ่งดาวอังคารย้ายมาอยู่ช่องราศีกรกฎพักนึงแล้วนะคะก็ทำให้ความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาได้ง่ายงานการอะไรที่เราทำอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงดาวอังคารเวลาเจอกับดาวเสาร์อะไรที่อยู่ในเชิงโครงสร้างอ่ะมันเปลี่ยนไปเรามองว่าข่าวสำหรับในช่วงนี้นะประมาณ2เดือนนี้แล้วโดยเฉพาะช่วงประมาณเดือนมิถุนายนแล้วก็วันที่21มิถุนายนเป็นต้นไปเราน่าจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับการเงินที่มันไม่ค่อยดีเช่นมันไม่สามารถเอาเงินออกมาใช้จ่ายได้ชัดเจนมีโอกาสที่ประเทศหรือภาพรวมมันจะมีหนี้มีสินเยอะกว่าเดิมนะคะส่วนเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์พิมมองว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เช่นมีความรักเกิดขึ้นใหม่ได้ในช่วงนี้นะคะแล้วก็ความรักเก่าๆอ่ะก็ยังทุลักทุเลเหมือนกับว่าต้องระวังเรื่องรักสามเศร้ามือที่3ถึงแม้ว่าเราไม่ใช่คนเจ้าชู้นะอะไรแบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นได้เช่นมีรักสามเศร้าโอเคชอบกับคนใหม่มากแต่ว่าก็ต้องอกหักอยู่ดีเพราะว่าเราคบกับเขาไม่ได้หรือถ้าสมมติว่าพื้นดวงของคนรักของเราไม่แข็งแรงก็อาจจะแปลว่าเราไปเลิกกับคนเก่ามาเพื่อที่จะคบคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างมันไม่ค่อยน่ารักนะคะภาพรวมเนี่ยมันเหมือนเป็น hate love relationship อะทั้งรักทั้งเกลียดหรือว่าทั้งรักทั้งทุกข์ไปในเวลาเดียวกันอันนี้ก็พูดถึงดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวอังคารรวมๆกันไปนะคะมันไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ถามว่าสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ที่ต้องระมัดระวังอะไรบ้างพิมมองว่าทุกเรื่องเลยนะมันน่ากลัวจริงๆทีนี้นอกจากเรื่องที่พิมพ์พูดไปช่วงนี้พิมพ์สนใจเรื่องการลงทุนทุกคนเพราะว่าลองเอาโหราศาสตร์เนี่ยมานั่งดูเทียบกับ Bitcoin แล้วก็เลยจะพูดเรื่องนี้บ้างในสตาร์ราศีสำหรับใครที่ชอบนะคะคอมเมนต์กันมาได้หรือว่ามาแสดงความคิดเห็นกันได้อารัมภบทอาจจะยาวหน่อยเพราะว่าเพิ่งไปเจอเรื่องใหม่ๆมาอยากจะเล่าให้ฟังโอเคสำหรับเรื่องการลงทุนหรือว่าเรื่อง Bitcoin การที่ดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ในราศีนั้นน่ะมันก็ส่งผลแหละเพราะว่าจริงๆแล้วดาวศุกร์อ่ะมันเป็นการพูดถึงเรื่องการเงินแต่ว่าดาวที่มันเกี่ยวกับคริปโตจริงๆพิมมองว่ามันเป็นเรื่องอื่นมากกว่าเช่นดาวพุธซึ่งดาวพุธอ่ะจะย้ายในวันที่2กรกฎาคมเข้ามาสู่ราศีที่มันทำให้ดาวพุธแข็งแรงแต่ว่ามันก็ไม่น่าไว้ใจเลยเพราะว่าสาเหตุมันมาจากช่วงสัปดาห์นี้นะโดยเฉพาะสิ้นสัปดาห์เลยก็คือประมาณวันที่27มิถุนายนน่ะมันเป็นจังหวะที่ดาวเสาร์กับดาวอังคารแล้วก็ดาวจันทร์3อันนี้สำคัญมากนะคะบิตคอยน์หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับการทุบอ่ะมันทำมุมกันหนักมากๆนะคะโครงสร้างอะไรที่มันมีอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะมันอาจจะพังทลายไปหรือมันไม่สามารถใช้งานได้แล้วในช่วงหลังจากนี้ ทำอะไรมันก็ติดเพดานหรือมันไปไกลกว่านี้ไม่ได้นะคะจริงๆมันค่อนข้างน่ากลัวมากในช่วงนี้จริงๆพิมมองว่ามิถุนากรกฎายังคงน่ากลัวอยู่นะคะตราบใดที่ดาวอังคารยังไม่ย้ายเพราะว่าดาวอังคารกับดาวเสาร์เวลาเจอกันถ้ามองในแง่อุตสาหกรรมภาพรวมใหญ่ๆนะมันเหมือนยกเลิกอุตสาหกรรมนี้มีการปิดบริษัทออกมาประกาศว่าเราเจ๊งแล้วหรือถ้าสมมติว่ามองในกราฟพิมก็จะเห็นว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเรามองว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเราตี trend line กันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกราฟอันนี้มันยังใช้ได้อีกหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งคำถามนะจากดาวอังคารและดาวเสาร์มาร่วมกับดาวศุกร์ที่แปลว่าการเงินนะเราพูดถึงการเงินภาพรวมของโลกอ่ะมันขยับไม่ได้มากๆเลยในช่วงนี้นะคะยังไงก็ตามอยากให้ระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะใครเล่น BTC ช่วงนี้พิมก็จ้อง BTC อยู่พิมก็จะมอนิเตอร์เป็นพิเศษวันที่ 27 ก็คือสิ้นสัปดาห์จะเป็นวันที่ค่อนข้างน่ากลัวมากโดยเฉพาะประมาณ 4 โมงเป็นต้นไปนะคะฝากทุกคนไปเฝ้ามองกันหน่อยนึงถ้ามี feedback อะไรมาเล่าให้ฟังด้วยเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอเคพูดถึง BTC พิมพ์ว่ายังคงต้องรอดูกันถัดไปเดือน2เดือนเลยอะให้พ้นกรกฎาไปแล้วเราค่อยว่ากันอีกทีดีกว่าอันนี้คือภาพรวมคร่าวๆนะคะของสิ่งที่น่าสนใจในช่วงนี้โอเคเรามาเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่านะคะ ลัคนาราศีธนูนะคะในเรื่องการงานก็ยังเอาอะไรกับมันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ในช่วงนี้เราพูดถึงงานหลักๆนะคะไม่ใช่งานรองๆที่มันดีขึ้นมาในช่วงนี้คืองานรองๆทั้งนั้นไม่ใช่งานหลักที่เป็นของชาวราศีธนูส่วนงานหลักที่มันจะดีขึ้นมาคือต้องรอวันที่2กรกฎาคมเลยนะคะตรงนั้นนะคะงานที่เกี่ยวกับงานเขียนการสื่อสารเจรจาพูดคุยนะคะเอกสารอะไรที่เรารออยู่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันจะประเดประดังเข้ามานะคะมันก็จะมีความได้ออกหน้าออกตาในแง่ของงานเขียนมากขึ้นกว่าเดิมส่วนงานที่ออกหน้าออกตาในช่วงก่อนหน้านี้ก็จะเงียบหายไปสักหน่อยนะคะน่าจะประมาณสักเดือนนึงแล้วค่อยว่ากันอีกทีช่วงก่อนหน้านี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูถ้าใครดองงานเอาไว้นะคะแล้วก็ไม่ได้ทำมันเพิ่มเลยนะคะวันที่2กรกฎาคมก็คือสัปดาห์หน้าก็จะเริ่มโอเคฉันกลับมาทำก็ได้ขี้เกียจดองแล้วแล้วก็กลับมา priority เรื่องเดิมๆนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นสำหรับชาวราศีธนูเรามองว่ามันเหมือนเปลี่ยน priority อ่ะอันนึงหายไปแล้วอันนึงมาแทนนะคะประมาณนั้นต่อมาค่ะในเรื่องของการเงินนะคะด้วยความที่ดาวศุกร์อ่ะมันย้ายออกไปแล้วก็จะมีเหตุให้เสียเงินก้อนนะคะรายรับที่เข้ามามากกว่าปกติในช่วงก่อนเนี่ยมันก็จะหายไปด้วยแล้วก็มันก็จะตึงๆอยู่มากเป็นลักษณะแบบเกือบเดือนแหละชาวราศีธนูเนี่ยอาจจะต้องทำใจเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะแล้วก็ดาวการเงินอีกช่องนึงนะคะที่เป็นดาวการเงินใหญ่ๆเช่นเงินเก็บเลยอาจจะถดถอยลงมาหรือมูลค่าของมันอาจจะลดลงในช่วงนี้ได้ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าชาวราศีธนูเอาเงินไปลงทุนใน BTC นะคะ Bitcoin แล้วก็อยู่ๆราคา Bitcoin มันก็จะตกลงไปอะค่ะก็อาจจะเป็นอย่างนี้อีกสักระยะนะคะกว่าดาวเสาร์เนี่ยจะกลับมาเดินเป็นปกติก็เหมือนปลายปีกับสิ้นปีแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือมูลค่ามันอาจจะตกลงไปนะคะต่อมาค่ะในเรื่องของความรักนะคะช่วงก่อนหน้านี้ก็คือฮอตมีคนมาชอบเยอะมากนะคะสาเหตุคือดาวศุกร์เนี่ยเขามา ทำมุมดีๆอ่ะทำให้สวยขึ้นอะไรประมาณนั้นคราวนี้ดาวศุกร์มันออกไปแล้วนะคะโหมดคนสวยสุดฮอตหรือว่าคนหน้าตาดีสุดหล่ออะไรว่ากันไปอะนะคะก็จะหายไปด้วยนะคะก็จะเปลี่ยนโหมดเข้าสู่ช่วงที่แบบว่าเราจะทำงานหัวฟูนะคะส่วนมากจะเป็นงานแบบลักษณะ paper มากกว่าเฮ้ยมันไม่มีคนลักษณะฮอตๆเข้ามาในช่วงนี้แต่เป็นพวกนักวิชาการคนคุยที่แบบว่าพูดจาแล้วก็ถูกคอกันมากกว่านะคะเข้ามาคุยได้แต่ความรู้สึกของเราอาจจะรู้สึกว่ามันยังเป็นไปไม่ได้ในช่วงนี้ด้วยอะไรหลายๆอย่างยกตัวอย่างเช่นมีคนเข้ามาคุยนะคะอยากออกไปเดทจังเลยแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีเงินเลยออกไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะก็จะเป็นแบบนั้นได้เช่นกันส่วนคนมีแฟนแล้วนะคะเป็นช่วงที่คนรักจะกลับมาดวงดีขึ้นในช่วงหลังวันที่2กรกฎาคมแต่สำหรับสัปดาห์นี้ก็จะแบงค์ๆหน่อยนึงนะคะ topic ที่คุยกับคนรักมาตลอดในช่วงสัปดาห์ก่อนๆอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินหรืออะไรก็ตามทยอยลดน้อยลงไปตามการย้ายของดาวศุกร์ไปนะคะมองว่าช่วงนี้กับแฟนก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ความสัมพันธ์อาจจะตึงๆมาหากันไม่ได้เท่าที่ควรนะคะเนื่องจากดาวความรักอ่ะยังทำมุมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรือว่าสมมติว่าลงทุนหรือว่ามีโปรเจกต์ร่วมกับแฟนไปอ่ะมันก็ยังขยับไม่ได้นะคะไปอีก 1-2 เดือนรอสักนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งลงทุนอะไรเยอะนะคะโดยเฉพาะกับคนรักพิมมองว่าอีกสักพักใหญ่แหละสักเดือน2เดือนแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะคะแต่ว่าถ้าจะเอาภาพรวมเลยดวงประเทศมันยังไม่ดีเราอย่าไปลงทุนอะไรใหญ่ๆเลยนะคะตอนนี้นะคะชาวราศีธนูดาวประจำตัวมันถอยหลังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ขยับไปข้างหน้าอีกพักใหญ่ๆจนถึงเกือบสิ้นปีแล้วมันถึงจะก้าวกระโดดนะตอนนี้อย่าเพิ่งย่อท้อนะคะอันนี้บอกตัวเองด้วยแล้วก็บอกทุกคนด้วยนะคะว่าเอ้ยอย่าเพิ่งย่อท้อนะคะมันเป็นจังหวะที่มันเหมือนกลับมาทบทวนอะไรมีความทำอะไรรูทีนพายเรือในอ่างไปเรื่อยๆนะคะรูทีนจากปัจจุบันนะไม่ใช่รูทีนของปีที่แล้วนะคะก็คืออะไรในปัจจุบันเนี่ยก็ทำไปก่อนแล้วก็มองหาอะไรโน่นนี่นั่นไปด้วยแต่ว่าก็ยังไม่สามารถทำออกมาได้เต็มที่ขนาดนั้นนะคะก็ให้กำลังใจค่ะรออีกนิดนึงค่ะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับชาวราศีธนูสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ